กรกต เกตุแก้วครับ อดีตทหารพรานจู่โจมร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย วันนี้จะพูดเรื่องยุทธวิธีให้ระวังยุทธวิธีแบบใหม่ของเขมรนะครับ วันนี้ผมก็ได้ฟังข่าวได้เห็นข่าวทางโซเชียลนะครับว่าช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับก็มีข่าวว่าทหารไทยของเราก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากระเบิดนะครับ โดยในข่าวก็ระบุบอกว่าเกิดไฟไหม้ป่าเข้ามานะครับลุกลามเข้ามาใกล้กับพื้นที่ของประเทศของพื้นที่ที่เราอยู่นะครับก็มีทหารของเรานะครับสองนายที่ได้รับบาดเจ็บเนื่องจากว่าไปดับไฟ ไปดับไฟนะก็เกิดระเบิดขึ้นนะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเขาบอกว่าเป็นระเบิดเก่านะครับไฟมันไหม้ระเบิดเก่าแล้วระเบิดนะครับ จริงๆนะครับเป็นพวกถ้าเป็นพวก พี เอ็ม เอ็น อะไรพวกนี้มันก็เราเราก็จะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรแบบนี้มากมายอย่างนี้หรอกครับไอ้นี้มันต้องเป็นพวกระเบิดพวกปืนคอพวกจรวด อาร์ พี จี อะไรลักษณะอย่างนั้นนะครับมันถึงจะมีสะเก็ดระเบิดเราจึงจะได้รับบาดเจ็บนะครับส่วนพวก พี เอ็ม เอ็น เนี่ยมันไม่น่าระเบิดนะครับความร้อนนี่ตามจริงมันไม่น่ามันไม่สามารถขยายให้ไฟไหม้นะรับลูกระเบิดที่เราเผาไฟเนี่ยมันไม่น่าจะระเบิดนะครับมันน่าจะลุกเป็นไฟเฉยแต่ทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าให้ระวังยุทธวิธีแบบใหม่ของเขมรนะครับซึ่งวิธีนั้นนะครับท่านจะเห็นภาพปกของผมมีลูกจรวด อาร์ พี จี ใช่ไหมครับลูกจรวด อาร์ พี จี ที่เขาใส่ดินส่งเข้าไปบรรจุนะครับลูกจรวด อาร์ พี จี ด้านหน้ามันจะเป็นลูกหัวระเบิดนะครับแต่ด้านหลังลูกยาวๆไปด้านหลังนะครับเป็นแท่งยาวๆนะเขาเรียกว่าดินส่งนะครับดินส่ง อาร์ พี จี แล้วก็ตรงก่อนจะถึงแก่ตรงรอยต่อระหว่างดินส่งกับตัวจรวดตัวลูกจรวดนะครับมันก็จะมีที่สำหรับเขาใช้เข็มแทงชนวนตรงนั้นมันจะมีดินขยายดินระเบิดนะครับขยายตัวนั้นนะมันจะสามารถถ้าหากว่าเกิดไฟไหม้ความร้อนมันก็จะสามารถระเบิดได้นะครับมันก็จะตัวนั้นมันจะไปเป็นดินขยายระเบิดแปะนะครับถ้ามีดินส่งอยู่ตรงนี้นะครับถ้ามีดินส่งต่อท้ายลูกจรวดลูกจรวดตรงนั้นนะครับมันก็จะทำงานทันทีด้วยการดินส่งตัวนั้นเมื่อมันถูกความร้อนปุ๊บนะครับไอ้ตรงดินขยายการระเบิดที่เป็นเข็มแทงชนวนนะครับ มันก็จะเกิดการขยาย ระเบิดแป๊ะขึ้นมาแล้วมันก็จะ ดินขยายไอ้ตัวระเบิดตรงนั้นมันก็จะมาพุ่งทำให้ดินระเบิดด้านหลังอ่ะดินส่งของระเบิดเนี่ยมันก็จะทำงานมันก็จะดังตุ้มระเบิดตุ้มขึ้นมาแล้วมันก็จะผลักดันลูกระเบิดให้พุ่งไปข้างหน้านะครับ ถ้าเป็นลูกจรวด อาร์ พี จี อาร์ พี จี เจ็ดนี้ไปไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะครับ ถ้าเป็น อาร์ พี จี สอง ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะเตือนน้องๆทหารที่แนวชายแดนก็ตรงที่ว่าถ้าเขมรมันเล่นแผนแบบที่ผมว่านะครับคือเขารู้อยู่แล้วแหละครับระบบคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาฝึกอยู่แล้วเขารู้เขาเขา เขามีการ เทคโนโลยีอะไรต่างๆหมายความว่ายุทธวิธีต่างๆพวกนี้เขารู้อยู่แล้วนะครับเขาใช้อยู่แล้วนะครับก็อยากจะมาบอกน้องๆเขาอาจจะไม่รู้นะครับ ถ้าเขมรเขาจะทำนะครับเขาอาจจะใช้ลูกจรวด อาร์ พี จี เนี่ย ใส่ดินส่งเข้าไปเรียบร้อย แล้วก็เอาลูกจรวด อาร์ พี จี เนี่ยไปยัดไว้ในท่อ พี วี ซี นะครับในท่อ พี วี ซี หรือว่า กระบอกไม้ไผ่นะครับหรือว่าเขาไม่ได้ยัดอะไรเลยก็ได้ช่างนะครับ แล้วเอาไปไว้ เอาไปวางไว้มุมใดมุมหนึ่งให้มันให้ลูกจรวดมันมันเล็งมาทางที่ทหารไทยอยู่นะครับ เล็งมาทางทหารไทยอยู่ในป่าในป่าพวกนั้นแหละครับแล้วก็ เขมรมันอาจจะหาทางนะครับเมื่อมันรู้ว่าเราอยู่แถวไหนแถวไหนอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะ ทำเป็นเอาไฟจุดนะครับจุดจุดไฟป่านะครับให้มันไม่มันไหม้ลามมาลามมาลามมานะครับ แล้วมันจะลามมาเมื่อมันมาถึงลูกจรวดตรงนั้นนะครับ ถ้ามันไหม้ เข้ามาถึงลูกจรวดลูกจรวดเกิดความร้อน นะครับ เกิดความร้อนนะครับดินตรงที่เข็มแทงชนวนที่มันเป็นดินขยายการระเบิดตรงนั้นมันก็จะทำงานนะครับมันก็จะ ระเบิดแปะขึ้นไปนะครับแล้วก็ตัว พอมันระเบิดแปะตรงนั้นนะครับมันจะไปขยายดินส่งนะ ให้ทำงานแล้วระเบิดตูมมันจะผลักลูกระเบิดเนี่ยลูกจรวด อาร์ พี จี พุ่งไปข้างหน้านะครับ มันก็เหมือนเรายิงลูก อาร์ พี จี จากอ่าจากกระบอกมันเลยนะครับมันก็จะพุ่งไปพอพุ่งไปเพราะมันตกลงไปกระแทก จรวด อาร์ พี จี นี้นะครับ มันเป็นระบบ กระทบแตกนะครับหัวหัวมันเนี่ยมันจะ มันมีหัวกระทบแตกอยู่นะครับถ้าไปกระ กระแทกเข้ากับ ดินกระแทกเข้ากับต้นไม้กระแทกเข้ากับของแข็งด้วยความแรงที่มันพุ่งไปเนี่ยมันก็จะระเบิดตู้มเมื่อมันกระแทกนะครับมันก็จะทำงาน ระเบิดตู้มมันก็เหมือนโดนยิงไปเลยนะครับ ไอ้นี้ต้องระมัดระวังนะครับ ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้นได้ นะครับแบบนี้โอกาสที่จะเกิดขึ้นได้จริง มีนะครับ เพราะว่าเขมรเขาก็ศึกษาเรียนรู้วิชา ยุทธวิธีหรือว่าเทคนิคต่างๆนะครับ ก็อยากจะบอกน้องๆนะครับว่า ต้องระมัดระวังให้มากนะครับเพราะว่าผมเห็นข่าววันนี้เลยนะครับ โดยที่ไม่ได้ไม่ได้ระบุว่าได้รับบาดเจ็บจากระเบิดชนิดใดนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นพวกระเบิดแสวงเครื่อง นะครับ อาจจะเป็นพวกระเบิดแสวงเครื่องมันจึงจะระเบิด นะครับ เขมรเขาก็อาจจะมีการวางแผนเอามาวางไว้พื้นที่ใกล้ๆกับพื้นที่ที่เราเดินลาดตระเวนหรือว่าอยู่ใกล้ๆฐานเรา นะครับแล้วเขาก็อาจจะจุดไฟ จุดไฟแล้วทำเป็นไฟไปไฟไหม้ป่าลามมานะครับ แต่เมื่อมันมาถึงตรงที่เขาจัดการไว้เตรียมการไว้มันก็จะเกิดระเบิดขึ้นอย่างที่ผมว่านะครับถ้าเขาเตรียมการแบบว่าใช้ลูกจรวด อาร์ พี จี พร้อมกับบรรจุดินส่งเรียบร้อย นะครับไอ้นั้นแหละอันตราย ถ้าลูกจรวด อาร์ พี จี เขาไม่ได้ใส่ดินส่งอันนั้นไม่อันตรายนะครับตัวนั้นมันไม่ไม่พุ่งไปไหนนะครับมันก็จะระเบิดอยู่กับที่ตรงนั้นเอง นะครับแต่รัศมีมันก็ หลายเมตรเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามันใส่ดินส่งไปด้วยเนี่ยมันจะพุ่งไปข้างหน้าเลยเพราะว่าดินส่งเนี่ยเมื่อเกิดระเบิดปุ้มขึ้นมาเนี่ยลูกระเบิดมันไม่ระเบิดนะครับ มันไม่ได้การรับการกระทบกระแทกมันไม่ได้การกระแทกเนี่ยมันไม่ระเบิดแต่ว่ามันจะ ดินส่งเนี่ยมันจะผลักดันให้ลูกระเบิดเนี่ยพุ่งไปพุ่งไปพอกัดลงกระแทกปุ๊บ หัวลูกจรวด อาร์ พี จี มันเป็นระบบกระทบแตกนะครับเมื่อมันไปกระแทกปุ๊บ ตรงหัวมันก็จะมีแก๊ประเบิดขยายการระเบิดกระแทกปุ๊บมันก็ทำงานปุ๊บระเบิดขยายการระเบิดตู้มขึ้นมา แล้วก็จะส่งสะเก็ดระเบิดปลิวไปทั่ว รอบทิศนะครับ ก็เป็น เรื่องที่น่าคิดนะครับก็เลยนำมาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับ เพราะว่าเขมรเนี่ยเขามีลูกปืนเขามีลูก แม้กระทั่งลูกจรวดแบบลูกปืนใหญ่นะครับ เหมือนลูกปืนคอเราเลยนะเขามีนะครับเขามีเพราะสมัยที่เราทำงานกับ สมัยที่เขมรบ้านแตกสลายขาดมาที่อเมริกาสนับสนุนอาวุธเขานะครับ เราคิดว่าเป็นลูกปืนใหญ่แต่มันไม่ใช่ลูกปืนใหญ่เพราะว่ามันมีหางนำทิศด้วยนะครับแต่มันเป็นลูกปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้า มม นะครับขนาดหนึ่งร้อยห้า มมร้อย ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้า มมนะครับ แล้วก็เอาไปวางไว้อย่างเงี้ยแล้วก็มีสายลากมาจุดชนวนอย่างเงี้ยให้มันพุ่งไปเลยโดยไม่มีโดยที่มันไม่มีกระบอกนะครับไอ้นี่เขาก็ทำนะครับต้องระวังนะครับ ระวังอย่างดีเลยตัวนี้ต้องระมัดระวังอย่าไปเชื่อเขมรนะครับเขมรเขามี อายุที่ทหาร เวียดนามไอ้ทหารเวียดนามยึดประเทศกัมพูชาอยู่นะ อ่าอเมริกาใช้สนับสนุนอาวุธพวกนี้เยอะแยะนะครับ ผมเคย ทำงานอยู่ที่แนวชายแดนผมก็เห็นเขมรก็ใช้แบบนี้นะครับ ผมก็ยังงงเอ๊ะเราก็ขนาดประเทศไทยเรายังไม่มีเลยนะครับอาวุธแบบนี้แบบที่ว่าเหมือนลูกปืนใหญ่ แต่มันจะมีครีบเหมือนลูกปืนคอมีหางนะครับมีหางนำทิศ สามสี่แฉกข้างหลังแล้วก็ตั้งวางไว้แบบนี้ นะครับแล้วก็มีที่จุดตูดนะครับมีลากสายมาแล้วกด กดปุ๊บมันก็จะวุ่งวิ่งไปเลยนะครับระเบิดตุ้มพุ่งไปเลย นะครับ เขมรอาจจะมีทุกวันนี้นะครับ ก็ จะทำให้เขา เอามาใช้กับเราได้โดยที่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ยิงเขาไม่อะไรเงี้ยมันเกิดไฟไหม้ไฟป่าแบบเนี้ยถ้าเขาเอามาใช้มันก็อันตรายถ้าเขาไม่มีระเบิดพวกนั้นแล้วนะครับถ้าเขาใช้จรวด อาร์ พี จี มันก็ใช้แบบเดียวกันเลยนะครับ ก็คือใส่ดินจุอ่าดินดินส่งเข้าไปที่ อ่าลูกจรวด นะครับลูกจรวด อาร์ พี จี เนี่ย แล้วก็ทำให้ไฟไหม้มันป่ามานะครับ เมื่อมันไหม้ป่ามาปุ๊บ มันเกิดความร้อนนะครับเกิดความร้อนปุ๊บแก๊สขยายการระเบิด มันก็จะทำงานมันก็ระเบิดตุ๊บเข้าไปมันก็จะเกิด spark ไฟขึ้นมามันก็จะทำให้ดินส่งอ่ะ ดินส่งจรวด อาร์ พี จี ลูกจรวด อาร์ พี จี ก็ทำงานนะครับระเบิดตุ้ม มันก็จะพุ่งลูกจรวด อาร์ พี จี พุ่งไปทางที่มันหันหันหันลูกไปไว้ทางไหนมันก็จะไปทางนั้น นะครับ ถ้าอยากให้มันไปได้ทิศทางดีเขาอาจจะใช้ใส่ท่อ พี วี ซี หรือว่าใส่ กระบอกสังกะสีไอ้กระบอกไอ้ไม้ไผ่แบบนี้นะครับ ก็ต้อง นะครับ มาเล่าสู่กันฟังว่าอย่าไปไว้ใจเขมรนะครับมันอาจจะทำแบบนี้ก็ได้ อย่างพวกเราได้รับบาดเจ็บวันนี้นะครับผมก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นระเบิดเบิดชนิดใด เราจึงต้องได้รับบาดเจ็บถึงขั้นสาหัสขนาดนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นพวกระเบิดสังหารบุคคลพวก พี เอ็ม เอ็น พวกอะไรพวกนี้มันไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับ มันแค่สังหารแค่เหยียบขาขาดอันนี้บาดเจ็บทั้งสองคน มันต้องเป็นแบบแสวงเครื่องหรือเป็นระเบิดชนิดอื่น อย่างแน่นอนเขาอาจจะจงใจก็ได้นะครับที่เอามาวาง ไว้แล้วให้มันเกิดการระเบิดขึ้นด้วยการจุดไฟ นะครับ ก็ นำมาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังสู่น้องๆนะครับทหารชายแดน อย่าได้ไว้ใจนะครับอย่าได้ไว้ใจเขมรเพราะว่าที่เราได้รับบาดเจ็บวันนี้อาจจะเกิดการ เกิดจากการยุทธวิธีแบบใหม่ของเขาก็ได้แบบที่ผมว่าก็ได้นะครับ ก็ต้องช่วยกันระมัดระวังอย่าไว้ใจเขมรเพราะว่าสังเกตดูเขมรนะครับ มัน มันก็มีคลิปมานะครับมาเข้ามาตีสนิทกับเรานะครับเขมรเนี่ย มันอยู่เฉยๆมันจะมาตีสนิทเราไม่มีหรอกนะครับโดยนิสัยโดยโดยสันดานเขาแล้ว การที่เขาจะมาตีสนิทกับเรามันต้องมีแผนอะไรสักอย่าง นะครับ เหมือนกับพวกเรานะครับเหมือนกับสมัยยุคสงครามเย็นสมัยเราไปหาข่าวเราก็ไปตีสนิท นะครับยอมลงทุนตีสนิท เพื่อที่จะได้ข่าวมาฝ่ายตรงข้ามมานะครับอันนี้เขาอาจจะมาตีสนิทเพื่อที่จะ ให้เราตายใจแล้วก็ทำอะไรสักอย่างนะครับเห็นไหมนะครับพอมีการตีสนิทไม่ไม่นานนะครับ ไม่วัน วันเดียวสองวันก็ปรากฏว่าพวกเราก็ได้รับบาดเจ็บจากระเบิด โดยที่บอกว่าเกิดจากไฟไหม้ป่าลามมา ทำให้ระเบิดเก่าระเบิด แล้วไม่ระบุไม่ระบุแล้วว่าระเบิดเก่ามันคือระเบิดชนิดใด นะครับ ถ้าเป็นพวกสังหารบุคคลที่เขมรใช้อยู่พวก พี เอ็ม เอ็น เนี่ยไม่มีทางนะครับเราไม่ได้บาดเจ็บถ้าเราไม่ไปเหยียบมันนะ นะครับ เพราะระเบิดชนิดนี้มันไม่มีสะเก็ดระเบิด พี เอ็ม เอ็น มันไม่แค่ดินดินระเบิดสำหรับตัดขาถ้าเราไปเหยียบปุ๊บมันถึงจะใช้แรงอัด ตัดขาแค่นั้นเองนะครับ มันเป็นพลาสติกรอบ นะครับ ก็ยังงงอยู่ว่า เราได้รับบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้มันคือระเบิดชนิดใด นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก ปืนคอนะครับแล้วก็เป็นจรวด อาร์ พี จี แบบผมว่านะ ไอ้นั้นเป็นไปได้นะครับ มันก็คือ ระเบิด ร้ายแรง สังหาร เป็นกลุ่มเป็นก้อนได้นะครับไม่ใช่สังหารบุคคล ที่ผมน่าห่วงที่ผมมาเล่าสู่กันฟังอยู่นี่ก็คือ ผมกลัวว่าเขมรมันจะใช้ยุทธวิธีแบบใหม่ของมันเพราะว่าวันนี้เราได้รับบาดเจ็บแล้วนะครับผมกลัวว่ามันจะดัดแปลงใช้พวก จรวด อาร์ พี จี โดยที่บรรจุลูก บรรจุดินส่งเข้าไปที่หางที่ตัวจรวดตัวลูกจรวดนะครับ แล้วก็มีการเผาไฟนะครับถ้าตัวนี้ถ้ามันระเบิดตูมขึ้นมานะครับดินส่งตัวนี้มันจะขับลูกลูกจรวด อาร์ พี จี ให้พุ่งไปข้างหน้า ตามทิศทางที่มันหันลูกจรวด อาร์ พี จี ไป นะครับ ซึ่งถ้าเป็นลูก อาร์ พี จี เจ็ด มันก็จะไปไกลกว่าลูก อาร์ พี จี สอง เพราะดินส่งมันยาวกว่ากัน นะครับ ก็ เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงชายแดนเป็นห่วงน้องๆก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังจะได้รู้ทันเขมรนะครับจะได้ไม่ไว้ใจมัน ส่วนการจุดไฟต่างๆนี่ลูกอันตรายก็เป็นพวกลูกปืนคอนะครับพวก ปืนคอต่างๆนะครับดูรู้ว่าลูกจรวด อาร์ พี จี ที่ <coughs> ที่เขาไม่ได้ใส่ดินส่งนะครับ ส่วนพวก พี เอ็ม เอ็น นะครับระเบิดสังหารบุคคลเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับจุดไฟเผาไปเนี่ยเราไม่มีอันตรายอยู่แล้วนะครับห่างไม่กี่เมตรมันก็ไม่ทำอะไรเราเราอะไรอะไรเราได้อยู่แล้วเพราะมันไม่มีสะเก็ด มันใช้แค่แรงอัดแค่นั้นเองนะครับ สรุปแล้วนะครับสิ่งที่ควรระวังนะครับจากการที่ฟังข่าวว่าเราได้รับบาดเจ็บจาก ระเบิดวันนี้โดยการที่ไม่รู้ว่าเป็นระเบิดชนิดใดรู้แต่ว่าเป็นระเบิดเก่าที่ ไฟเผาป่าลามมาแล้วก็เกิดระเบิดขึ้นนะครับ ผมก็ขอเตือนว่าให้ระวังนะครับอาจจะเป็นยุทธวิธีแบบใหม่ของเขมร ด้วยการใช้ลูกจรวด อาร์ พี จี ที่ ดินส่งใส่เข้าไป แล้วก็ไปวางไว้ในพื้นที่ ที่เขาจะจุดไฟให้มันลามมานะครับแล้วก็ หันทิศทางลูกจรวดไปทางทิศที่เราอยู่ นะครับเมื่อมันเกิดความร้อนดินส่งก็จะทำงาน ระเบิดตูมขึ้นมาดินส่งก็จะผลักลูกจรวด อาร์ พี จี เนี่ยพุ่งไปข้างหน้า มันไม่มีกระบอกมันก็จะไม่ไปไกลเท่ากับ ยิงจากกระบอกนะครับ ถ้า อาร์ พี จี เจ็ด ยิงจากกระบอกเนี่ยนะครับ อาร์ พี จี เจ็ด ยิงจากกระบอกมันก็ไปไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรกิโลกว่านะครับ แต่ถ้ามันไม่มีกระบอกมันก็ไปไม่ไกลเท่าไหร่แต่มันสามารถตกลงกระแทกพื้นระเบิดได้เช่นกัน นะครับ โดยที่เขาจะ โมเมเขาจะบอกว่าเขาไม่รู้ไม่ทราบนะมันเป็นไฟไหม้ป่าแล้วมันเกิดเหตุ ขึ้นมาเองระเบิดเก่า อาร์ พี จี เก่าตกค้างไม่รับรู้ไม่รับทราบมันก็เป็นไปได้นะครับนั่นคือนิสัยของเขมร นะครับ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็หวังว่านะครับ เราจะต้องใช้ความระมัดระวังและอย่าให้มันเกิด เหตุการณ์ ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอีกนะครับ ก็ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับก็นำมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อจะได้ไม่ประมาทนั่นเองนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ส่วนสถานการณ์แนวชายแดนนะครับมันก็ยังตึงเครียด แต่ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าจะมีรบรากันนะครับแต่มันก็ยั่วยุเราก็อย่างทุกคนก็เห็นนะครับโลกโซเชียลนะครับ มันก็ มีการจุดไฟ ลามเต็มไปหมดเลยนะครับ มันก็ การจุดไฟเนี่ยแถวช่องบกแถวอะไรพวกนี้นะครับมันก็มีหลายเหตุการณ์ด้วยเหตุเหตุผลด้วยกันนะครับ เหตุผลที่หนึ่งที่ผมสันนิษฐานก็คือเขาอาจจะมีการเอาระเบิด ที่มาวางไว้ใกล้ๆกับแนวชายแดนตรงที่เราอยู่นะครับเพื่อให้ไฟลามไปแล้วเกิดการระเบิดขึ้น ถ้ามันไฟมันลามไปในพื้นที่ใกล้ที่เราอยู่เราก็ต้องออกมาดับตามหลักอยู่แล้วนะครับมันก็จะเกิดตูมตามขึ้นมาเราก็จะได้รับบาดเจ็บ โดยที่เขาก็โยนความผิดให้ว่ามันเป็นระเบิดเก่าไฟไหม้ไปเองเขาไม่ได้ทำอะไร แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะทำก็ได้นะครับ แล้วอีกอย่างนะครับในการจุดไฟตามแนวชายแดนอย่างเช่น ไฟเกิดควันจำนวนมากที่เขาจุดเนี่ยเขาก็มีการพรางนะครับเป็นเป็นการพรางทางยุทธวิธี ในการที่จะเคลื่อนไหวนะครับ เราก็จะมองไม่เห็นอะไรนะครับแม้กระทั่งควันขึ้นเยอะๆเนี่ยโดรนที่เราบินตรวจการเราก็จะไม่เห็นหรือแม้กระทั่งดาวเทียมเราถ่ายภาพดาวเทียมมานะครับเราก็ยังมองไม่เห็นนะเพราะว่ามันจะเกิดควันปกคลุมเขาก็จะสามารถทำอะไรที่ ที่เราไม่คาดคิดได้นะครับอาจจะมีการเคลื่อนย้ายกำลังอาจจะมี อาวุธหนักมีรถถังมีอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเขมรเนี่ย เขาไม่มีความจริงใจกับเรานะครับเขาไม่มีความคิดที่จะเป็นมิตรที่ดี กับเราอยู่แล้ว เขามีแต่จะยึดกรุงเทพมีแต่จะทำนู่นทำนี่อย่างเดียวข่มขู่ลูกเดียวนะครับ <laughs> ทุกคนก็รู้อยู่เนาะ ก็สรุปแล้วนะครับ วันนี้จากการดูข่าวแล้วก็ผมพูดถึงเรื่องข่าวที่เราได้รับบาดเจ็บแล้วก็มาพูดถึง หัวข้อสันนิษฐานแล้วก็อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องยุทธวิธีแบบใหม่ของเขมร ก็คือเขาอาจจะ ใช้ลูกจรวด อาร์ พี จี โดยการบรรจุ ดินส่งเข้าไปแล้วก็ไปวางไว้ในพื้นที่ที่เขาจะจุดไฟมาให้มันลามมามาถึงลูก อาร์ พี จี เมื่อลูก อาร์ พี จี ร้อนปุ๊บมันก็จะดินส่งก็จะทำงานระเบิดตุ้มพุ่ง ขับหัวลูกจรวด อาร์ พี จี ฮะขับหัวระเบิดเนี่ยพุ่งไปข้างหน้าทำให้เกิด ระเบิด ตรงที่ระเบิดลูกจรวด อาร์ พี จี ไปตกก็ได้นะครับอันนี้ก็ เล่าสู่กันฟังนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ คุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะพูดเรื่องอะไรดีนะครับ ขอบคุณครับพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ <coughs> พยายามจะอ่าน อ่านไม่เห็นตัวเล็กเหลือเกิน เดี๋ยว ไปอ่านที่หลัง ไลฟ์จากไลฟ์จบแล้วไปอ่านก็แล้วกันนะครับจึงจะมองเห็น